อดีตการผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง แปดสิ่งที่จะต้องเตรียมให้พร้อม เพื่อรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตของคนเรานั้น ไม่ว่าใครก็คงอยากที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกันทั้งนั้น แต่ก่อนที่เราอยากจะได้รับสิ่งที่ดีๆนั้น เราเองก็จะต้องเตรียมตัวเราให้ดีเสียก่อนครับ ก็เพราะไม่มีใครที่เขาอยากจะอยู่ใกล้คนที่ไม่ดีหรอกจริงไหมล่ะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็มาเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะรับสิ่งที่ดีๆกันดีกว่า และนี่ก็คือแปดสิ่งที่จะต้องเตรียมให้พร้อม เพื่อที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ก็มีให้พิจารณาดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ก็คือจะต้องเตรียมจากอุปนิสัยที่ดี ซึ่งอุปนิสัยที่ไม่ดี มันก็คือตัวบ่อนทำลายความสัมพันธ์ เช่นสัมพันธภาพกับคนรอบข้าง ก็เมื่อสัมพันธภาพถูกทำลาย โอกาสมันก็จะหลุดลอยไปในทันทีครับ ข้อที่สอง เตรียมจากสุขภาพจิตที่ดี และก็แน่นอนครับว่า หากว่าจิตใจดีก็ย่อมมีคุณธรรม คนที่สุขภาพจิตดี ก็ย่อมจะเป็นพลังที่ดึงดูดให้ผู้คนดีๆ เขาก็อยากเข้ามาอยู่ใกล้ๆครับ ข้อที่สาม เตรียมจากอารมณ์ที่ดี และก็มีคำโบราณที่ได้กล่าวเอาไว้ครับ ว่าเมื่อออกจากบ้านก็ให้ดูฟ้า ทำการค้าให้ดูทำเล ซึ่งฮวงจุ้ยหรือโงเ่เฮงของคนเรา มันก็อยู่บนใบหน้าครับ มันอยู่ที่สีหน้า และรูปมันก็เกิดจากจิตครับ ฉะนั้นหากอยากให้สิ่งดีๆเข้ามา ก็ให้เราปรับอารมณ์ของตัวเองให้ดีเสียก่อนครับ รอยยิ้มมันก็นำความสดใสมาสู่ทั้งตัวเราเองและคนรอบข้างครับ ข้อที่สี่ เตรียมจากสุขภาพที่ดี และการที่เรามีสุขภาพที่ดี มันก็คือลาภอันประเสริฐอย่างยิ่งครับ ก็เพราะว่าสุขภาพมันก็คือต้นทุนอันมหาศาลของชีวิตครับ ข้อที่ห้า เตรียมจากทัศนคติที่ดี และตัวทัศนคติก็คือตัวตัดสิน เมื่อตัดสินใจในสิ่งใด ก็ย่อมลงแรงทำในสิ่งนั้น และเมื่อเราลงแรงทำ มันก็ย่อมจะนำมาซึ่งผลสำเร็จครับ ข้อที่หก เตรียมจากสัมพันธภาพที่ดี และสัมพันธภาพที่ดี มันก็ถูกบ่มเพาะจากจิตใจและคุณธรรมที่ดีครับ การที่เราได้คบหากับใคร ก็จงถือสัจจะความจริงใจเป็นหลักเป็นที่ตั้งครับ ข้อที่เจ็ด เตรียมจากการกระทำที่ดี และการที่เราได้มีโอกาสเกิดเป็นคน ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อันแสนสุดประเสริฐนี้ สิ่งที่ผู้ประเสริฐพึงที่จะกระทำนั้น ก็คือการสอนตัวเองและผู้อื่นให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี อยู่กับการทำความดี ตรวจสอบการกระทำของตนเอง ว่าเป็นสัมมาทิฏฐิหรือไม่ ก่อนที่เราจะได้พบเจอกับความโชคดี ก็ต้องย้อนกลับมามองตนเองครับ ว่าเราได้ตระเตรียมตนเองให้มีเงื่อนไขการเป็นที่ชื่นชมของคนรอบข้างแล้วหรือยัง ต้องรู้ในวาสนา รักษาวาสนาของตน และก็จะต้องหมั่นสร้างวาสนาที่ดีเพิ่มเช่นกันครับ ก็ดังคำกล่าวที่ว่า มีสละก็ย่อมมีได้ครับ และก็มาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่แปด เตรียมจากคำพูดที่ดี และคำพูดที่ดีเพียงหนึ่งประโยค มันก็อุ่นใจคนฟังได้ไปเป็นปีเลยล่ะครับ คำพูดที่ร้ายเพียงหนึ่งประโยค มันก็สามารถที่จะบาดลึกใจคนฟังได้เป็นปีเช่นกันครับ ก็จึงอยากที่จะขอให้ได้จำเอาไว้ครับ ว่าคำปักปรำ การกล่าวโทษ มันไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหา มันก็รังแต่จะทำให้ปัญหานั้นบานปลาย ก็ดังคำกล่าวที่ว่า โรคเข้าทางปาก เรื่องก็ออกทางปาก ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่องสามวิธีการใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่จำเป็นต้องอวดรวยก็สามารถอยู่ได้อย่างพอเพียง ท่านผู้ฟังครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนที่เขามีเงินเดือนเท่ากันหรือคนที่มีมากกว่าเขามีแบบแผนการเงินอย่างไรจึงสามารถใช้ได้แบบไม่ขัดสนเลยหรือเพราะเขามีการจัดการกับเงินของเขาได้ดีหรือเปล่าแล้วถ้าถามว่าเราจะทำยังไงดีล่ะให้การใช้จ่ายเงินของเราดีขึ้นเหมือนกับเขา ก็มีให้ได้พิจารณากันสามวิธีการดังนี้ครับ หนึ่ง ก็คือการซื้อของที่เน้นคุณภาพ ก็เพราะว่าหลายๆคนนั้นก็อาจจะติดนิสัยที่ชอบซื้อของที่ดูราคาเป็นหลักแต่ต่อจากนี้ไป เราก็ควรที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองดูครับ ก็เพราะนอกจากจะดูที่ราคา เราก็ควรจะดูที่คุณภาพด้วยฉะนั้นการที่เราจะซื้อของแล้วได้ของที่มีคุณภาพมันก็ย่อมจะดีกว่าครับ เพราะมันก็ย่อมที่จะส่งผลในระยะยาวกับตัวเราเองในบางครั้งของที่มีคุณภาพแต่ราคาเพิ่มขึ้นอีกนิดมันก็อาจจะคุ้มค่ากว่าก็ได้ครับ เราก็ไม่ควรมองที่ราคาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เราควรที่จะดูคุณภาพด้วยครับ อีกทั้งยังต้องรู้จักการจำกัดการใช้เงินของตัวเราเองในแต่ละวันด้วยนะครับ ก็อย่างการที่เรากำหนดว่าในวันนี้เราจะใช้เงินสักสามร้อยซื้อของไม่เกินนี้และก็จะต้องมีวินัยด้วยครับก็เมื่อหมดแล้วก็ควรที่จะหยุด ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะช่วยให้เราไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายบานปลายและก็ยังจะมีเงินเหลือทั้งยังทำให้ไม่ขาดวินัยในการใช้เงินอีกด้วยครับ สอง งดค่าใช้จ่ายที่มันเกินจริงก็เพราะว่าเงินส่วนใหญ่ที่เราบอกกันว่าเก็บไม่ค่อยจะได้ใช้หมดไปตลอดและอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ไม่ค่อยจะมีเงินเหลือก็คือการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเกินกว่าที่เรามีก็อย่างตั้งงบไว้ไม่เกิน สามพัน แต่ก็ใช้บานปลายไป ห้าพัน ไม่ว่าจะเป็นขนมกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าที่ได้ซื้อมาเหตุผลก็อาจจะเพียงแค่เพราะชอบเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไร แล้วเรื่องแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถจะจัดการได้โดยตัวของเราเองครับเพียงแค่เราจะต้องมีวินัยในตัวเองอยู่เสมอคิดไตร่ตรองให้ดีแรกๆมันก็อาจจะทำได้ยากแต่พอเมื่อเราทำจนติดเป็นนิสัยแล้วก็จะทำให้เราชินต่อไปมันก็จะไม่ยาก ทีนี้ก็จะส่งผลดีทำให้เรามีเงินเหลือใช้ ก็เพราะที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นเหล่านี้แหละครับมันก็เป็นรายจ่ายที่มีความฟุ่มเฟือยก็ถ้าเราลดไปได้ก็จะมีเงินเก็บเยอะเลยล่ะครับ บางครั้งเราเพียงแค่ลองเปลี่ยนทัศนคติและก็ลงมือทำมันให้ได้เท่านั้นสิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นแล้วครับ วิธีที่สามซึ่งก็เป็นวิธีการสุดท้าย ก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายก็เพื่อตัวของเราเองด้วยครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้นั้นก็คือพื้นฐานในการออมสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือเริ่มต้นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนี่แหละครับ จากนั้นมันก็จะไม่ยากเลยก็ให้เราลองได้ใส่รายการที่ได้ใช้ในบัญชีรายรับรายจ่ายของเราในแต่ละวันก็จะได้รู้ว่าอันไหนที่เราจ่ายจ่ายไปเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่บ้างจากนั้นก็ให้เรามาคำนวณดูครับว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนมันควรที่จะเป็นไปในทิศทางไหนและที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นเหล่านี้ล่ะครับที่มันดีต่อเราที่จะทำให้เราได้รู้จักประมาณตนไม่ใช้จ่ายเกินตัวการใช้จ่ายอย่างประหยัดนั้นก็เป็นหลักประกันความสมบูรณ์พูนสุขของผู้ที่ประหยัดเองครับ ตลอดไปจนถึงครอบครัวและคนรอบข้างก็ช่วยป้องกันความขาดแคลนในวันข้างหน้า การประหยัดดังกล่าวนี้ก็จะมีผลดีไม่เฉพาะแก่ผู้ที่ประหยัดเท่านั้นครับแต่ก็ยังมีส่วนที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองอีกด้วยครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่องระวังอย่าให้ตัวเราเองนั้นหลอกเราได้ ท่านผู้ฟังครับ ในบางครั้งเราก็อยากที่จะให้มีใครสักคนเข้าใจกันบ้างก็ไม่มีใครที่จะเข้าใจเราเลย ไม่มีใครที่จะรู้เลยว่าเรารู้สึกอย่างไรอยู่ในเวลานี้ทุกข์ใจเหนื่อย ท้อมากแค่ไหน สารพัดความรู้สึกที่จะโหยหาความรักความเข้าใจ ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาหามันหรอกครับ เพราะมันก็ไม่ได้มีให้ตามที่เราต้องการไปตลอดหรอกนะครับเพราะขนาดตัวของเราเองในหลายครั้งเราก็ยังไม่เข้าใจตัวเราเองเลยครับ เดี๋ยวก็หมดพลังเดี๋ยวก็มีพลังหงุดหงิดสักพักก็ยิ้มได้ ก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับก็จึงไม่ต้องไปให้ใครมาเข้าใจเรา พยายามที่จะเข้าใจตัวเองให้ได้ก็พอแล้วครับ ก็อย่าได้ไปคาดหวังหรือไปหวังพึ่งใครให้มากเลยครับ ทุกคนเขาก็มีเรื่องราวมีปัญหาของตัวเองอยู่แล้ว บางครั้งกับบางคนเราก็ไม่อาจรู้ได้หรอกครับ บางทีก็อาจจะเยอะกว่าเราด้วยซ้ำ ก็อย่าไปขอให้ใครคนอื่นมาเข้าใจ ก็เพราะว่ามันหายากครับ ไม่ต้องหาให้มันเหนื่อย เอาเวลามาทำความเข้าใจตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือการรู้จักตัวเอง รู้ว่าเราเป็นใคร รู้ว่ากำลังทำอะไร รู้ว่าทำเพื่ออะไร อย่าได้หลอกตัวเองครับ เราก็อาจจะสร้างภาพสวมหน้ากากเพื่อที่จะหลอกคนอื่นได้สารพัด แต่เราก็ไม่สามารถที่จะหลอกตัวเองได้อย่างสนิทใจจริงๆหรอกครับ ยิ่งความรู้สึกทางใจด้วยแล้ว มันก็ไม่ได้เลยครับ เข้าใจตัวเอง อยู่กับความเป็นจริงด้วยตัวของเราเอง ถ้าเราทำได้ มันก็คือความสุขครับ ก็ถ้าเราเข้าใจตัวเองได้จริงๆ ก็จะสามารถดูแลตัวเองได้ ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นครับ ก็ถ้าเข้าใจตัวเองได้ ก็ไม่มีอ้างว้าง ไม่มีเหงาแน่นอนครับ อยู่กับตัวเองให้มาก มองตัวเองให้เยอะ ก็จะมีประโยชน์มากกว่าเอาเวลาไปสนใจความรู้สึกของคนอื่น เรื่องของคนอื่น การที่เราอยากให้คนอื่นเข้าใจ มันก็ไม่มีค่ามากเท่ากับเราเข้าใจตัวเอง และเข้าใจคนอื่นหรอกครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ